สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่องปรัมปรามายาสีเงิน Azure Legacy มหาราชาอสูรจะยกกองทัพบุกเมืองจูชานด้วยตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ร่วมมือครั้งแรก คุณชายท่านบ้านนี้เป็นของคุณชายอย่างนั้นหรือ ก็ใช่ ทำไมหรือ ท่านซื้อบ้านหลังนี้ในราคาไม่กี่ร้อยตำลึงใช่หรือไม่ เออ ท่านมีแผนที่จะขายบ้านหลังนี้ต่อหรือเปล่าล่ะขอรับ ถ้าหากขายข้าให้สามพันตำลึงเลยสนใจไหมขอรับ อะไรกัน บ้านนี้จู่ๆราคาก็พุ่งไปถึงสามพันตำลึงเลยหรือนี่ ถ้าหากท่านพอใจข้าให้สี่พันตำลึงเลยก็ได้ สามพันตำลึงคงไม่ขายสินะ ข้าจะซื้อต่อจากท่านเอง ไม่ขาย ไม่ขาย ข้าไม่คิดจะขายบ้านหรอกนะ อ้า การรุกรานของเผ่าอสูรส่งผลต่อจิตใจ ซึ่งให้ทำให้หลายคนต่างก็มีแผนที่จะย้ายที่อยู่ การย้ายถิ่นฐานของมนุษย์ในครั้งนี้ส่งผลให้ราคาที่ดินเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก จวนที่พักของเมิ่งชวนนั้นค่อนข้างเหมาะสมสำหรับการที่จะให้อยู่อาศัยหลายคน ต่างก็มาอาศัยอยู่เนื่องจากตัวเรือนมีห้องอยู่จำนวนมาก แต่ยิ่งคนเยอะเท่าไหร่ความรับผิดชอบก็ยิ่งเยอะตาม เมิ่งชวนเองก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน เฮ้อ ดูท่าคงต้องซื้อข้าวของเตรียมไว้แล้วสิ ที่ร้านค้า อะไรนะ แม้แต่ราคาข้าวก็เพิ่มขึ้นงั้นหรือ คุณชายเดินทางปลอดภัยนะ ไว้กลับมาใหม่ ในเมืองจูชานวันนั้น เมิ่งชวนและภรรยาเริ่มปรึกษาหารือกัน ยามปกติมันวาดรูปภาพพูดคุยสนทนากันอยู่แล้ว เมิ่งชวนมากินข้าวสิ ฮึม และทุกเช้าตรู่เมิ่งชวนและภรรยามักจะไปที่สนามฝึกซ้อมในชานเมือง เพื่อฝึกฝนวรยุทธ์เป็นประจำทุกๆสามชั่วโมง เมิ่งชวนฝึกฝนวิชากระบี่ ชีเย่ฝึกฝนวิชาเกาทัน คู่สามีภรรยาผู้นี้ใช้ชีวิตร่วมกันเปรียบประหนึ่งยังกับเทพเซียน อาชวนปลายศรดอกของเจ้าที่มอบให้ข้าส่งผลให้ข้ายิงได้หลายพันดอกทีเดียว ข้าใช้ศรแต่ละดอกล้วนแล้วยิงออกไปได้จำนวนมาก แทบไม่หมดแรงเลยล่ะ ฮ่าฮ่า นั่นน่ะนับว่าเป็นเพราะของขวัญจากราชาอสูรจิ้งจอกขาวต่างหาก หลังจากนี้เจ้าก็ แต่ในบางครั้งก็มีบางวันที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นมาโดยทันที อาชวน สัญญาณขอความช่วยเหลืองั้นหรือ รอบนี้ดูค่อนข้างไกลมากเลยนะ ข้าคิดว่าไม่น่าจะไกลขนาดนี้เลย ไม่ต้องกังวลไปหรอก พวกเราเร่งทำตามแผนที่วางไว้กันเถอะ ได้ ไปกันเถอะ ยามนี้ในตัวเมืองเกิดเหตุจลาจลขึ้น ลมปราณเทพอสูรต่างดับลง ลมปราณราชาอสูรเองก็ดับพุ่งปะทะไปเช่นกัน ฮ่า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  นี่นะเหรอชีวิตและความตายของเผ่ามนุษย์ ทำไมแค่สองคนต่างก็บาดเจ็บเช่นนี้ได้เล่า พวกเจ้าสองคนไม่คิดที่จะหลบหนีเลยหรืออย่างไร อยากจะตายพร้อมกันมากเลยสินะ น่าขึ้นไส้ยิ่งนัก เฮ้อ พวกเจ้าไม่มีทางเข้าใจหรอก พวกเจ้าอสูรเอ๋ย พวกเจ้าล้วนแล้วแต่ไร้อารมณ์และความรู้สึก พวกเราได้สาบานว่าจะปกป้องพื้นที่ของเราไว้จนวันตาย งั้นก็ตายซะ อะไร ใครกันมีเทพอสูรที่สนับสนุนรวดเร็วขนาดนี้เลยหรือ นี่มันหลิวชีเย่ ไม่ถูกสิเหตุใดนางถึงปรากฏตัวแค่คนเดียวล่ะ เมิ่งชวนล่ะ จะรวดเร็วขนาดไหน ลมปราณมารเหมันเยือกเย็น แช่แข็ง ไม่ หายไปซะ ไม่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  ข้าไม่อยากตายด้วยคมกระบี่ของเจ้าเหมือนพี่สาวของข้าหรอกนะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี คิดหนีหรือ หันหัวโดยทันที ข้าไม่ยอมตายด้วยเงื้อมือกระบี่ของเมิ่งชวนหรอกนะ อะไรกัน ฟาดใส่ กระโดดหนี ฮึพลาดแล้วล่ะ ข้าจะหนีไปให้ได้เลยคอยดูสิ ข้า อัก อ้า ข้าไม่ยอม ข้าจะต้องไม่แพ้ ล้มลง หันหน้าไป ชิเย่ เจ้าทำได้ดีมากเลย อาชวนนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พวกเราร่วมมือกันอย่างราบรื่นแบบนี้ ช่วยพวกสี่เทพอสูรไว้เถอะ และรีบสังหารราชาอสูรที่เหลือกันดีกว่า สองสามีภรรยานี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ร่วมมือกัน ส่งผลให้จิตใจของพวกเขานั้นพึงพอใจยิ่งนัก ฮึม พวกเราร่วมมือด้วยกันไม่เลวเลยนะ หลังจากนั้นเมิ่งชวนและภรรยาก็ได้ช่วยเหลือเหล่าเทพอสูรพร้อมสนทนากับพวกเขาอยู่หลายคำ ขอบคุณศิษย์พี่เมิ่ง ศิษย์พี่หญิงหลิวด้วย จากนั้นพวกเขาก็มุ่งไปยังที่ที่อื่นเพื่อช่วยเหลือต่อไป เขตหลิวเหอ นายท่านเฉียน นายท่านเฉียนอรุณสวัสดิ์ เฉียนหม่อหัวหน้ากองกำลังปกป้องชายแดน อรุณสวัสดิ์ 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 นายท่านเฉียนอรุณสวัสดิ์ขอรับ เจ้าหนูหงวิ่งเล่นอะไรอยู่ เมื่อคืนวานเจ้าไม่ได้ตั้งใจฝึกซ้อมดีๆใช่ไหม ข้าตั้งใจฝึกฝนอยู่แล้วล่ะขอรับ ดีๆ มากินเนื้อกับซาลาเปาก่อนสิ จะได้มีแรงฝึกฝนได้ยาวๆ ที่ด้านหลังจู่ๆก็มีคลื่นลมปราณอสูรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเหนือกว่าปกติ นายท่านเฉียนนั่นมันคืออะไรกันน่ะ